แฟลช Ulanzi เอฟ สามสิบสอง ยังไม่ได้แกะเลยนะ เดี๋ยวแบบมา unbox แล้วก็มีตัว trigger มันต้องเคาะอย่างนี้ด้วยว่ะ ไม่รู้เคาะทำไมนะ นี่คือมีไฟมาให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ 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 อันนี้แบบดีเลยนะ แบบว่าไม่กองแกง อ่ะ นี่ถอดตัว diffuser ตัว soft ออกไปนะครับ ให้ดู นี่ Made in China แมะ แมะ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะออกไป test ให้ทุกคนได้ดูว่าใช้แฟลชกับตัว trigger ของ Ulanzi ที่เป็นตัว เอฟ สามสอง เนี่ย เป็นยังไง เจอกันพรุ่งนี้ครับ ผมมาลองมาให้นะครับ Ulanzi เอฟ สามสอง ก็หลังจากที่ผมไปลองใช้งานมานะครับ ประมาณสักสองชั่วโมงกลางแดด น่าประทับใจพอสมควร ไม่ overheat ไม่ error แล้วก็สู้แดดได้ดีกว่าไอตัวเล็กนะ แต่มีปัญหานิดนึงก็คือ อ่า คือก่อนซื้อผมก็ดู YouTube อะไรอย่างงี้นะ แล้วก็มีช่องของ Ulanzi นี่แหละ เขาบอกว่า
ตั้งแต่ หนึ่งต่อ สองร้อย ถึง หนึ่งต่อพัน ตรงเนี้ยก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการถ่ายภาพการเคลื่อนไหวอ่าตัวแฟลชเนี่ย speed เริ่มต้นที่ สองร้อย ขึ้นไปถึง หนึ่งพัน ตรงเนี้ยก็ต้องดูนะครับการใช้งานของเราว่าถ่ายอะไรเคลื่อนไหวประมาณไหน
ซึ่งพอใช้งานจริงแล้วอ่ะมันใช้ไม่ได้นะครับ จริงๆผมก็แบบว่าเอะใจนิดนึง ก็เป็นไปตามคาด จริงๆแล้วมันสามารถ sync speed shutter ได้สูงสุดที่ สองร้อยห้าสิบ นะครับ ตามคู่มือที่บอกไว้ ซึ่งผมไม่ได้อ่านคู่มือก่อนไปใช้ด้วย แบบโซโล่เลย ลองดู อ่ะ เดี๋ยวจะหาว่า อ่า พูดลอยๆ มีภาพที่ผมไปลองถ่ายดูนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้ว เอาแค่เนี่ย ลองดูนี่นะครับ อันนี้เนี่ยแค่ หนึ่งทับสามร้อยยี่สิบ อันนี้ก็เห็นไหม แฟลชมันก็วิ่งเข้ากล้องได้แค่ครึ่งเดียวเท่านั้น ก็โอเค ข้อมูลอาจจะมีผิดพลาดนิดหน่อย แต่ว่าโดยรวมแล้วผมรู้สึกว่าอันนี้น่าประทับใจในการใช้งาน ถามว่ามันน่าประทับใจระดับไหน ผมคิดว่าสำหรับคนที่แบบ อ่า เอาไปถ่ายแบบชิลๆอะไรเงี้ย ที่อยากให้มันแบบ อ่า มีความทนทาน มีความแบบไม่เอ๋อเวลาออกแดด ออกกลางแจ้งอะไรเงี้ย ผมว่าดี คุ้มค่าคุ้มราคา แล้วค่อยๆแบบเก็บเงินไปซื้อตัวแพงๆก็ได้ แต่ผมก็คงไม่ซื้อตัวแพงๆหรอก ผมคิดว่าผมจะใช้อันนี้ไปเรื่อยๆ ส่วนการใช้งานที่ผมใช้เนี่ย ผมก็คือเอาจริงผมไม่ ผมไม่ได้เป็นช่างภาพมืออาชีพที่แบบเก่งเรื่องเทคนิค เก่งเรื่องฟงเรื่องแฟลชอะไรนี้มากนะครับ ผมก็ถ่ายตาม feel ถ่ายตามสัญชาตญาณอะไรอย่างนี้นะ ก็ผมมองว่ามันแบบเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้ผมแบบสร้างสรรค์งานได้ออกมาดีมากขึ้นกว่าเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่เป็นแบบสายเทคนิคจ๋าๆอยาก อ่า ดูรีวิวแบบละเอียดยิบๆเลยผมคิดว่าผมอาจจะอาจจะทำละเอียดอย่างนั้นไม่ได้ โอเค สิ่งสำคัญสำหรับการที่จะซื้อแฟลชตัวนี้นะครับ ที่ทุกคนจะต้องรู้ก็คือมัน sync speed ได้สูงสุดได้แค่ อ่า หนึ่งทับสองร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ไม่ support ที ที แอล ไม่ support High Speed Sync ใดๆทั้งสิ้นนะครับ การที่จะใช้แบบ full power ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของตัวเนี้ย แล้วก็ไอตัวเล็กด้วยนะ มันจะมีระยะเวลาในการ อ่า recharge หรือที่เขาเรียกว่า Circle หรืออะไรไม่รู้นะ อันนี้เดี๋ยวผมลองกดให้ดู อ่ะ เห็นไหม อันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวผมจะลองนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 ก็ประมาณนี้ อันนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบตเต็มนะครับ ก็ผมก็กดไปมันก็แบบใช้เวลาชาร์จนิดนึง เอาลองดูนะ ลองกดรัวๆ เห็นไหม ประมาณประมาณนี้ แล้วก็ อ่ะ เดี๋ยวลองลดมาที่สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งหนึ่งโอเค ลอง อ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ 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 นะ แมป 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 สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็แทบจะแบบปล่อยไปเลยเต็มที่ แต่ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี้ยคือถ้าเรากดชัตเตอร์ไวๆ อะไรเงี้ย ก็จะใช้เวลานิดนึงในการยิงแฟลชใหม่ แล้วก็ส่วนเรื่องไอ้เรื่อง trigger เนี่ย ผมรู้สึกว่า ถ้าซื้อคู่กันกับแฟลชเลยเนี่ยจะดีกว่าจะคุ้มกว่า ก็คือเราเอามาใช้งานได้สะดวกเลย เอ่อ trigger เนี่ยระยะของมันน่ะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เมตร แล้วก็ใช้แฟลชพร้อมกันได้ สอง ตัว เพราะมันมีแค่สอง channel อะไม่รู้เหมือนกันนะหรือไงวะ เขาบอกว่า trigger distance is twenty-four เมตร ยี่สิบสี่ เมตร ก็อันนี้ไม่ได้ลอง ยี่สิบสี่ เมตร เพราะไม่รู้จะใช้ ยี่สิบสี่ เมตรไปทำไม แต่โดยรวมแล้วสำหรับ trigger ผมว่าโอเค ถึงแม้ว่าภายนอกมันจะกองแกงกองแกง แต่ว่าไอตัวแบบการทำงานของมันน่ะทำงานกลางแดด แล้วโอเค ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น โอเค แล้วก็การให้แสงของมันเนี่ย ก็จะเป็นแสงอุณหภูมิแสงที่ ห้าพันหกร้อย ผมคิดว่ามันก็เป็นค่ากลาง ก็คือเป็นแสงขาวที่ให้ความเป็นธรรมชาติสูงนะครับ อ่า เดี๋ยวจะเปิดให้ดู อันนี้ อ่า ก็จะถ่ายที่ Speed Shutter หนึ่งทับห้าสิบ ไอ เอส โอ สี่ร้อย ดูเวอร์ชัน Original มาบนี่เป็นไงล่ะทุกคน อันนี้คือเปิดแฟลชนะ แต่ว่าถ้าจะไม่ผิดผมน่าจะใส่ตัว soft ไปด้วยที่เขาแถมมาให้ คือผมมองว่ามันก็ให้แสงที่เป็นธรรมชาตินะ อันนี้ อันนี้ผมน่าจะใช้อยู่ประมาณแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความแรงโป๊ะอ่ะ นี่มาแต่งเพิ่ม อ่ะ เดี๋ยวนะเปิดอันที่ อันนี้ อ่ะ โอเค อันนี้ อันนี้ผมจะไม่ใช้ตัว diffuser ที่เขาแถมมาให้ เดี๋ยวดู original แมะ มันก็ไม่ได้โอเวอร์มากนะ ผมคิดว่านะอันนี้น่าจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือน เหมือนเดิมนะ แต่แค่เอาตัว diffuse ออก มาดูอันที่แต่ง แมะ ไง กดออกมานิดนึง perfect เลย ผมว่าดีเลยอะ นี่ภาพโดยรวม แล้วก็อันนี้ รูปนี้เนี่ย ถ้า original จริงอะผมจะถ่ายค่อนข้างย้อนแสง อันเนี้ย อันเนี้ย เห็นไหม แฉกๆเนี่ย เนี่ยคือพระอาทิตย์นะ แต่เดี๋ยว เดี๋ยวดู original แมะ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเปิดประมาณร้อยหนึ่งแล้วก็ถือห่างจากแบบนิดนึงอะไรเงี้ยนะฮะ เพื่อไม่ให้มัน อ่า จ้าไปสำหรับตัวแบบที่ ที่จะโดนแสงแฟลช โอเค สังเกตเห็นว่า โอเค หน้าคนก็สว่างอยากเป็นธรรมชาติ ก็ธรรมชาติธรรมชาติแหละ เออ อ่ะ ดูขา skin tone เห็นไหมครับ คือมันมันไปทั้งตัวเลยอะ อันนี้ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งแบบผมรู้สึกว่า โอเคเลยนะ กับราคาที่ได้อะไรเงี้ย กับราคาที่จ่ายไป แต่นี้ก็ด้วยความที่อิสระในการถือแฟลชจากตัว trigger อะไรเงี้ย แล้วก็ความแรงของมัน แล้วก็ไม่รู้นะ ผมรู้สึกว่าเขาทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยในการแบบให้รู้สึกว่ามันเออมันค่อนข้างเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ย อ่ะ อันนี้ โอเค รูปนี้นะครับ ก็จะเป็นการถ่ายแบบกึ่ง indoor กึ่ง outdoor ก็คือตัวแบบอยู่ในร่ม แต่ว่ามันก็มีแสงจากตัว outdoor สะท้อนไปที่ตัวแบบด้วย คือผมรู้สึกว่าอันเนี้ยการใช้แฟลชค่อนข้างแบบซับซ้อน หมายถึงว่าซับซ้อนในแบบในในตัวผมเองนะ ผมไม่ใช่คนใช้แฟลชเก่งอะไรขนาดนั้น อ่ะดู original โอเค original ของภาพนี้เนี่ยจะเห็นได้เลยว่าแบบโหยเนียนตาสุดๆ อันนี้ผมน่าใช้ประมาณแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน นี่นี่ผมยืนส่องแฟลชจากตรงนี้เห็นไหมโอเค แล้วก็ยิงไปที่หน้าเขา อ่า ถ้าสังเกตเห็นน่ะ เนี่ยเห็นไหมครับ ที่ขานางแบบเนี่ยจะแสงเนี่ยจะตกไปไม่ถึง ก็จะมีความคล้ำๆหน่อย นี่แล้วดูที่หน้านางแบบ ก็จะได้รับแสงจากแฟลชที่ผมส่องไป ก็จะประมาณนี้ ก็คือเอาง่ายว่าถ้าเกิดเราไม่เปิดแฟลชอะ ผมคิดว่าผิว ผิวหน้าของเขาอะก็น่าจะโทนๆประมาณผิวขาว ผิวที่ขานั่นแหละ ก็คือมันก็จะติดคล้ำๆหน่อย เพราะว่ามันอยู่ในร่ม โอเค แต่พอเรามีแฟลชอะเห็นไหม โอเค หน้ามันก็จะไม่คล้ำ อ่ะ อันนี้แต่ง นี่ เป็นไง ว่าดีนะ ทำงานดี สะดวก แต่ปัญหาที่ผมรู้สึกว่าน่ารำคาญสุดๆเลยก็คือ อืม ไอตัวแฟลช เอฟ สามสิบสอง เนี่ย มันไม่มีโหมด auto นะครับ แต่ไอตัวเล็กอะดันมีโหมด auto นี่เดี๋ยวผมจะให้ดู เห็นปะ นี่คือ auto ของตัวเล็กนะ ทำไมไม่มีวะ งง พอไม่มีแล้วเป็นยังไง พอไม่มีแล้วเนี่ย คือมันทำให้การปรับตั้งค่าตัวแฟลชอะ มันค่อนข้างยุ่งยาก เช่น สมมติว่าผมถ่ายข้างนอกใช่ไหม แล้วไปถ่ายใน indoor อย่างเงี้ย เนี่ย ไปถ่าย indoor อย่างเงี้ยนะ ผมก็ต้องมานั่งกดอะ นั่งกดว่าเชี่ย แบบเหมือนกูต้องลองอะว่ากี่เปอร์เซ็นต์วะแม่งถึงจะเข้า แม่งถึงจะโอเค กูต้องกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย กูต้องปรับที่กล้อง ที่แฟลชด้วยที่อะไรอย่างเงี้ย แบบไอ้สัส ถ้าเกิดว่าเร่งรีบอะผมว่ามีช็อกอยู่เหมือนกันอะมีแบบ อ๋อพระเจ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า ใครซื้อไปแล้วอาจจะต้องแบบเหมือนแบบลองใช้ ที่บ้านหรือลองถ่ายอะไรเงี้ยไปสักพักหนึ่งแล้วจะรู้ว่า โอเคถ้าเกิดว่าในบ้านแสงประมาณนี้สภาพแสงประมาณนี้ควรที่จะใช้กี่เปอร์เซ็นต์ เออผม ลอง test อันนี้ให้ดูดีกว่าวะ นี่ด้วยไหนๆเอานี้มาให้ดูแล้ว Ulanzi F สิบสอง ตัวเล็ก คืออันเนี้ยจริงๆแล้วผมชอบมากใช้งานง่ายสะดวก feel แบบ street snap chill ง่ายดีชิบหายราคาดีด้วยผมคิดว่าถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสซื้อไปเลยอันเนี้ยไม่ผิดหวัง แต่ว่าข้อเสียของมันเลยนะก็คือ ถ้าไปเจออากาศร้อนเออแดกถ่ายไปแป๊บนึงอ่ะถ้าคุณถ่ายรัวๆเปิด สัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ สัก ถ่ายรัวสัก ห้านาทีสิบนาทีรัวๆเลยนะ เออ error ออกกลางแจ้งเนี่ยไม่ได้นะแต่ว่าถ้าเกิดถ่าย indoor ใช่ไหมแบบงาน street indoor ที่มันร่มๆห้องแอร์เย็นๆ chill สบายโอเคเดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูอันนี้ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวลอง test ดูว่า ระยะเวลาการที่มันแบบจะรี recharge ของมันอะที่เราจะถ่ายได้ใหม่มันนานเท่าไหร่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด โอเค คือประมาณ สิบ สิบเอ็ด วิเนี่ยยิงได้เท่านี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยิงรัวๆได้เท่านี้ อ่ะลองที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ นะหนึ่งสองสามหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปนับเอาเองไปนับกันเอาเองแล้วกันว่า ยิงแฟลชกี่รอบภายในสิบวิ อ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งสองสามหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับตัวเล็กคือถ้าเกิดใครจะเอาไปใช้แบบชิวๆ ถ่ายปาร์ตี้ แบบมีสไตล์ จะดีมาก คุณชอบ คุณจะชอบแน่นอน ส่วนอันนี้เนี่ย ซื้อขึ้นมาหน่อย ใครที่อยากถ่ายด้วยความแบบ ความแรงของแฟลชที่เพิ่มมากขึ้น ความอิสระในการถือแฟลช ความทนทาน ไม่ error ไม่เอ๋อ ไม่ heat อะไรเงี้ย ตัวเนี้ยดี ซื้อพร้อม อ่า ตัว trigger นะ จะดีมาก อ้อ สิ่งที่ผมไม่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม่รู้เหมือนกันนะว่า ทุกคนเป็นไง อันนี้ อันนี้อาจจะเป็นแบบส่วนบุคคลนิดนึงก็คือ การที่แฟลชสองตัวเนี้ย ต้องชาร์จด้วย ยู เอส บี ซี ผมคิดว่าอันนี้อาจจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ตัวแฟลชอะมันร้อนง่าย โดยเฉพาะไอ้ตัวนี้นะ ก็คือการที่มันมีตัวแบตในเนี้ย ส่วนอันเนี้ยผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าคุณจะเอาไปใช้งานจริงๆแบบ เอ่อ รับงานถ่ายปริญญา ถ่ายพรีเวดดิ้ง ถ่ายงานตรงงานแต่ง ถ่ายที่มันแบบซีเรียสอะ ผมคิดว่าอาจจะต้องมีสองตัว เผื่อไว้ นั่นแหละ ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับตัวแฟลช Ulanzi เอฟ สามสิบสอง กับตัวมินิ ก็ถ้าเกิด เอ่อ ใครอยากได้รีวิวละเอียดละเอียดแบบข้อมูลเยอะๆ เทคนิคจ๋าๆนี่ก็อาจจะไม่มี แต่ว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องแค่ความคุ้มค่าเนี่ย เอ่อ ผมคิดว่ามันคุ้มค่ามากสำหรับผมในการมีแฟลชทั้งสองตัวนี้ติดตัวไว้ใช้ถ่าย ก็ประมาณนี้ครับ เจอกันคลิปหน้า